ได้ทองกวาวช่วยชีวิต แต่ยิ่งคิดก็ ยิ่งห่างออกไป เพราะความจนมันกั้นเราไว้
จนไม่สำคัญหรอก ถ้าจริงสักอย่างพี่ต้องกล้าไปสู่ขอกับพ่อ
พี่กลัวอาก้อมแกจะไล่ลงจากเรือนไม่ทันสิ
พ่อน่ะไม่ใจร้ายอย่างนั้นหรอก และถ้าทองกวาวเต็มใจ พ่อกับแม่ก็คงไม่ขัด
พี่อยากจะไปขอซะเร็วๆด้วยซ้ำไป แต่จะเอาเงินที่ไหนไปเป็นสินสอดทองมั่น นาก็ไปจำนำอาจอมเขาไว้ ต้องส่งดอกทุกเดือน เงินก็หมดไปเพราะรักษาแม่ ตั้งใจว่าถ้าปีนี้ข้าวดี ขายได้ราคา จะไถ่นาออกมา แล้วจะเอาเงินที่เหลือนะไปขอมั่นเอาไว้ก่อน จะพอหรือเปล่าก็ไม่รู้
โอ้ทองสักเฟื้องสักบาทก็ดีถมไปแล้ว ขอให้ทำตามประเพณีเท่านั้นก็พอ เรื่องการแต่งงานน่ะทองกวาวก็มีพอช่วยพี่ได้
ชื่นใจ พี่ให้สัญญา ขายข้าวเมื่อไหร่พี่จะไปขอทันที
ทองกวาวจะคอยวันนั้น
สบายดีนะพี่คลาว
อืม
เลิกสุ่มปลาเสียแล้วเหรอ
อ่าฮะได้หลายตัวแล้วก็พอสักที นี่ท่านสายเอาอะไรมา
ซื้อขนมมาให้พี่สิ
ช้าไปนะสายพี่กินของทองกวาวเขาซะอิ่มแล้ว
อืมใช่สิคนจนแต่มันช้าเสมอ ไม่ดีเงินไว้เตรียมอ่อยเหยื่อดิ
อืม
มันจะมากไปแล้วนะสายใจ มันไม่เกี่ยวกับเรื่องมีหรือว่าจนหรอก
เกี่ยวสิ เพราะกลิ่นเงินน่ะมันแรงกว่ากลิ่นอะไรทั้งนั้นอ่ะ ใช้จูงจมูกผู้ชายได้เป็นอย่างดี
ฉันไม่ได้ใช้เงินไว้จูงจมูกใคร
เออ
อย่าพูดเป็นบ้านะสาย
โอ้พอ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 นี่พอกันสักทีเถอะนะ อย่าทะเลาะกันเพราะเรื่องมันเป็นเรื่องหน่อยเลยนะ
ก็กินขนมปลอบใจให้เขาหายบ้าหน่อยสิ
ไม่จำเป็นขนมคนจนไม่มีค่าให้ปูปลามันกินดีกว่า
อ้าว
เฮ้ย อะไรวะ
ไม่มีอะไรจ้าอาจอมสงสารไอ้ช่อนในน้ำมันผอมแต่หัวโต ก็เลยต้องขุนเลี้ยงเอาไว้ให้อ้วนๆเพื่อข้ากินไง
อืม เอ็งใจบุญดีสาย
อาจอมจะไปไหน
หาแม่เอ็งเรื่องดอกเบี้ยที่นาที่จำนำเข้าละถึงกำหนดละ
เออไม่ต้องไปหาแม่หรอกอาจอม เพราะแม่ไม่ค่อยสบาย แล้วก็ เงินก็ไม่มีเลย ขอผลัดต่อไปอีกสักเดือนหนึ่งเถอะ
อะไรวะผัดตั้งเดือน เอ็งจะเอาเปรียบเขามากไปแล้วข้าไม่เคยผ่อนผันให้ใครทั้งนั้น
โอ้โห ขออีกสักครั้งเถอะอาไม่มีจริงๆ
ไม่มีก็ดีจะได้ยึดที่นาสักที
โอ้อา
อย่ามาอ้อนวอนข้าไม่ยอมหรอก เอ็งไปบอกแม่เอ็งให้รู้ว่าแต่จะกลับไปเอาใบสัญญาก่อน
มันเกินไป ฉันก็เหลือที่นาพอเป็นที่ทำกินอยู่เท่านั้น มันยังจะยึดเอาไป ทำไมต้องเป็นโจรเพราะฆ่าอาจอม
อย่านะพี่เคราเราต้องหาทางออกที่ดีกว่านั้น
พี่หมดปัญญาแล้ว